ในตำแหน่งของความรักเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาดาบนะราชาถือดาบ ราชาถือดาบคือเป็นพลังงานของการตัดสินใจในเรื่องของความรักอะไรก็ตามที่มันไม่ดีควรออกจากจุดเดิมนะอะไรที่มันรู้สึกแย่ก็ควรที่จะมาปรับโฟกัสตัวเองเนี่ยออกจากจุดเดิมๆไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานของ8ถ้วยมาคือเดินออกจากจุดเดิมๆที่มันรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยพระจันทร์เนี่ยบ่งบอกเรื่องของ ความมีอารมณ์นะอารมณ์ต่างๆที่มันสับสนวุ่นวายสิ่งต่างๆที่มันผ่านพ้นแล้วเริ่มไม่ต้องเปิดใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นดังนั้นคนโสดนะครับมีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ 60% นะมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะอย่าที่จะปิดกั้นใจตัวเองจริงๆแล้วคุณมีโอกาสแต่เพียงคุณต้องเปิดใจเปิดรับโอกาสในเรื่องการพบรักด้วยเช่นกันเรามาดูวิธีการเพิ่มโอกาสดีกว่าเพิ่มทำให้เปอร์เซ็นต์นะในเรื่องของการพบรักเพิ่มขึ้นทำอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอุบายเทวดานะฮะอุบายเทวดาบ่งบอกถึงอะไรนะอุบายเทวดาเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ การวางแผนนะการคิดวิเคราะห์ในเรื่องของความรักนะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องไตร่ตรองนะใช้การไตร่ตรองจิตใจตัวเองนี่แหละจะมีรักที่ดีจะมีรักที่สมหวังจะมีรักที่มีความสุขอยู่ที่ตัวคุณนะทุกๆอย่างหากคุณยังลืมเรื่องอดีตไม่ได้มันจะมีรักที่ดีได้ไงถึงแม้คุณก็จะคิดแต่เรื่องเก่าคิดแต่เรื่องเดิมคิดแต่เรื่องความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้อง ใช้การวิเคราะห์และการจัดการการเพิ่มโอกาสการพบรักทำให้จิตใจคุณไปเปิดโอกาสเปิดรับรักที่จะมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการไม่ใช่วิธีการเรามาดูระวังระวังนะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะคุณต้อง ระวังกับอะไรระวังเรื่องอะไรอย่าดูซิสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นโจมตี นะเปอร์เซ็นต์ลดนี่คือทุกข์ในเรื่องอดีตมาชัดเจนมากๆไพ่ย้ำรอบที่2อย่าให้มีครั้งที่3นะ <laughs> คือมันเป็นในเรื่องของพลังงานของใจที่มันคิดเยอะแล้วพลังงานอดีตคุณเนี่ยเป็น8ดาบด้วยนะมันชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ความทุกข์ต่างๆไม่สบายใจต่างๆเนี่ยคุณต้องหมั่นหาอะไรทำบ้างแล้วนะเพราะว่ายิ่งคุณจมปลักอดีตมากเกินไปมันทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณลดไปเรื่อยลองคิดดูสินะวันๆคุณคิดแต่เรื่องความทุกข์เดิมๆความทุกข์เก่าๆคิดแต่เรื่องสถานที่เดิมๆคิดแต่ความผิดพลาดเดิมๆมันจะมีใจตอนไหนที่ไป นะไปพบรักใหม่ๆหรือไปมองใครใหม่ๆมันจะมีใจสักกี่โมงนะมันโอกาสมันก็เกิดขึ้นได้ยากนั้นคุณต้องเปิดใจไม่งั้นเปอร์เซ็นต์การพบรักก็ลดลงลดลงไปทุกๆวันเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการมูกันดีกว่านะมูความรักความรักคนโสดนะจะ เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดนะครับ พระฤาษีนารอดนะ จริงๆหลากหลายวัดก็มีให้ไหว้นะ หรือคุณ มีความศรัทธากับพ่อแก่ฤาษีนะ หรือปู่ฤาษีทั้ง108ตนเป็นองค์ไหนก็ได้ให้คุณไปขอพรในเรื่องของความรักให้สมหวังเจอคนที่ถูกชะตาเป็นเจอคนที่ถูกใจรวมไปถึงคุณมีครูบาอาจารย์คอยปกปักรักษานะให้ความรักของทุกคนสมหวังมากขึ้นนะครับ2ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะในเรื่องเจ้าที่เจ้าทางนะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายเพราะทุกที่คุณต้องมีบ้านถูกไหม ในเรื่องของการที่คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางได้อย่างถูกต้องนะ ถามว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วเกี่ยวอะไรกับความรัก เมื่อคุณกลับมาบ้านนะถ้าถามใจหรือคุณลองสังเกตดูว่าในช่วงนี้คุณมีความสุขกับการอยู่บ้านหรือเปล่าหรือคุณนอนหลับสบายหรือเปล่าหรือคุณรู้สึกอยากจะออกจากบ้านตลอดเวลาหรือไม่นะถ้าเป็นคุณเป็นแบบนี้ให้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ดีส่งผลบุญนะให้กับเจ้าที่เจ้าทางหลับก็สบายตื่นก็สบายนะอยู่ก็เป็นสุขมันทำให้คุณมีพลังงานจิตใจพลังงานใจนะพลังใจนี่แหละเพื่อที่จะออกไปพบเจอความรักหน้าคุณจะมีความสง่ามีราศีบ้านคุณก็มีความสุขดึงดูดคนที่อยากมี คนเข้าหาที่บ้านคุณอยากจะมีคนพบเจอคุณมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อเสริมดวงความรักของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วดีกว่าคนที่เลิกลากันไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องคนที่เลิกลาไปแล้วเนี่ยในเรื่องของพลังงานเก่าเนี่ย มันเป็นพลังงานของการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะแต่ใจตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นออกจากจุดเดิมๆนะไพ่ขึ้นเป็น8ถ้วยมาแม้ว่าสิ่งนั้นจะดีแค่ไหนก็ตามแม้ว่าสิ่งไหนจะเป็นอย่างไรก็ตามเหมือนเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของตัวคุณเหมือนกันแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะรักเก่ากลับมาเนี่ยอยู่ที่ 50% นะเพราะใจตัวคุณเนี่ยมันไม่ค่อยอยากจะไปอะไรด้วยแล้วเพราะมันเจอความทุกข์อะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องของความรักใหม่ความรักใหม่จะมีโอกาสเข้ามาใหม่นะพลังงานรักใหม่ไพ่ขึ้นในเรื่องของการประคับประคองนะไพ่ขึ้นในเรื่องของราชาถือดาบแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น8ถ้วยเนี่ยสิ่งที่คุณ ก้าวเดินออกไปเนี่ยถามว่าจะไปเจอไหมเนี่ยมันอยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณลืมรักเก่าได้มากน้อยแค่ไหนด้วยมันอยู่ที่คุณจะเข้ามาหาจิตใจตัวคุณบางทีเนี่ยไพ่อนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันไม่อยากจะมีใครแล้วอ่ะ มันเจอเรื่องของพลังงานจิตใจที่มันแย่ๆมันเจอแบบเนี่ยไพ่ขึ้น7ดาบมันกลัวจะโดนความทุกข์แบบเดิมๆซ้ำๆๆๆอีกนะถ้าใจคุณเป็นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะไปโฟกัสรักใหม่ได้ยากแต่ถามว่าจะมีเข้ามาไหมเนี่ยโอกาสมีเข้ามานะไม่ใช่ไม่มีโอกาสมีเข้ามาดังนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับพบรักใหม่อยู่ที่ 60% นะครับนั้นมันเป็นเรื่องของพลังงานใจที่คุณเองต้องฟื้นคืนพลังใจตัวเองให้ดีมากขึ้นอ่ะมาดูชีวิตในเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะสำหรับคนที่เฮ้ยฉันอยากได้รักเก่ากลับมานะถึงแม้ว่าใจฉันอยากจะออกจะแย่แต่ว่ามันแบบสองที่สองใจอ่ะดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะมันเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นวิศวรูปนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ ความ ตั้งมั่นนะพลังงานความตั้งใจอย่าโลเลนะมันเหมือนว่า สิ่งเก่าๆเดิมๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือให้เพิ่มขึ้นสร้างความมั่นอกมั่นใจให้เพิ่มขึ้นอะไรที่มันเป็นความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องจัดการเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยทุกๆเรื่องทุกๆอย่างมันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักเก่ามีโอกาสกลับมามากขึ้นแต่ก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลาเพื่อจะฟื้นคืนกลับให้ดีขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของรักใหม่ล่ะวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์รักใหม่นะทำอย่างไรให้เปอร์เซ็นต์กลายเป็น 100% ไปเลย <laughs> ทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นไกรทองโอ้โหนะปราบชาละวัน <laughs> ไกรทองปราบชาละวันมันเป็นพลังงานของ ใจที่มันแบบถูกกระทบกระเทือนเห็นไหมดูสิไพ่ขึ้นพลังงานของการต่อสู้นะเป็นพลังงานของการที่มันถูกโจมตีทางจิตใจนะถูกโจมตีในเรื่องอดีตมันเป็นเหมือนคือถ้าเรามองไพ่แบบนี้ผมมองว่าไพ่แบบนี้มันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะเป็นเรื่องของรักเก่าที่มันทิ่มแทงอกทิ่มแทงใจนั้นสิ่งที่คุณจะแก้ได้คือแก้ไขที่ใจแก้ไขที่ความรู้สึกแก้ไขที่คุณต้องให้อภัยตัวเองอะไรผ่านมาแล้วก็ต้องปล่อยวางและเปิดใจนะทำให้คุณมีพลังงานใจที่ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะรับรักใหม่ๆได้ด้วยมันอยู่ที่ตัวคุณจะปลดล็อกใจได้เร็วแค่ไหนมากกว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของรักใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าสิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นฟื้นฟูนะในเรื่องของใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของใจตัวคุณที่มันเมินเฉยนะมันเพียงคุณคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วนะฉันไม่ต้องไปสนใจอะไรใครพอถึงจุดๆหนึ่งทุกๆอย่างมัน เหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดเป็นพลังงานดึงดูดเรื่องของความรักอะวันหนึ่งคุณก็คงต้องเจอใครสักคนที่มาดูแลหัวใจตัวคุณอย่าละเลยนะอย่าละเลยกับสิ่งที่เข้ามานะความรักดีๆมันมีโอกาสเพียงแค่ว่าคุณต้องเปิดใจนะถ้าคุณยังเมินเฉยลองนึกภาพสิคนดีๆเข้ามาหาตัวคุณแต่คุณกลับคิดว่าเขาไม่ดีคิดว่าเขามาทำร้ายคิดว่าเขามาคิดร้ายกับคุณทั้งที่เขาโอ้เอ็นดูคุณเขาอยากที่จะให้คุณมีความสุขก็อยากจะดูแลคุณนะมันทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสความรักไปได้ด้วยเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีเพราะมันทำให้เปอร์เซ็นต์นะในเรื่องของความรักลดลงได้ด้วยเช่นกันระวังให้ดีนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่านะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยในช่วงนี้เป็นพลังงานของการที่มันต้องสร้างนะพลังงานที่มันดึงดูดเข้าหากันเยอะๆนะเพราะอะไรนะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยมันมีพลังงานของการที่มันอยากที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นและ คนที่คุณคุยด้วยนี่ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบมามันเหมือนต่างฝ่ายต่างคิดกันคนละแบบเขาคิดแบบหนึ่งคุณคิดแบบหนึ่งคุณคิดอยากจะไปทางซ้ายเขาคิดจะไปทางขวานะเขาค่อนข้างจะมีความแบบตรงไปตรงมานะบางทีมันเป็นสิ่งที่มันต้องใช้การประคับประคองให้ดีดังนั้นเนี่ยเรื่องความชัดเจนมันก็จะมันเหมือนยิ่งไม่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันต้องระวังให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 50% นะในช่วงนี้ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะอยู่ที่ตัวคุณต้องเข้าหาต้องพูดคุยนะมาดูซิว่าวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างไรนะให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่สวัสวัตีนะครับพลังงานของการใช้สติปัญญาให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นนะครับการสติปัญญาเนี่ยมันทำให้คุณไม่มองในด้านของอารมณ์นะไม่มองในด้านของความคิดลบไม่มองด้านความฟุ้งซ่านแต่คุณใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกิด ความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น โอเค ไพ่ <laughs> ขึ้นเป็นโอเคนะตกลงการเข้าหาการพูดคุยเนี่ยเป็นจุดหลักสำคัญมากๆหากไม่มีการตกลงหากไม่มีการพูดกันให้แบบเกิดความเข้าใจเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันแบบลดลงฮวบๆเลยนะเพราะว่ามันคิดเองเออเองไม่ใช่สติปัญญาไม่ใช่ความคิดอะไรเลยคิดแต่ว่าฉันมีความสุขฉันโอเคก็พอแล้วนะไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของการที่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องโอเคทั้งคู่โอเคทั้งคู่นะอย่าโอเคคนเดียวนะทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของการพูดคุยถามไถ่นะแล้วก็ปรึกษามันทำให้การพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้มันเกิดความชัดเจนที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะระวังอย่าที่จะโอเคคนเดียวก็แล้วกันนะ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคนมีคู่ในเรื่องของพลังงานใจตัวคุณเนี่ยมันพยายามจะสร้างนะสร้างโอกาสสร้างความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประคับประคองคู่ของคุณเนี่ยให้มันมีความสุขร่วมกันทั้งคู่นะครับซึ่งคู่ของคุณเนี่ยไพ่คือว่าเขามองแต่เรื่องของความเจริญงอกงามนะเจริญก้าวหน้าในเรื่องของงานเงินนะเขาค่อนข้างจะคิดเยอะมากนั้นคุณก็ต้องโฟกัสอย่าที่จะตีตัวห่างหรืออย่าทำตัวเมินเฉยไม่สนใจไม่เอาอะไรดีกว่าเดี๋ยวก็ให้มันดีขึ้นเขารู้สึกอย่างไรคุณต้องโฟกัสถึงความรู้สึกเขาด้วยนะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดเขาจะมองว่าคุณทำไมไม่กระตือร้นในเรื่องของอนาคตเลยนะเราต้องระวังจุดๆนี้เหมือนกันมันทำให้ความสัมพันธ์มันเข้าใจเป็นแบบอีกเรื่องหนึ่งได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักหวานชื่นอยู่ที่ 60% นะมันเป็นเรื่องของการเข้าหาแล้วก็พูดคุยยังไม่ถึงขั้นแย่แต่เป็นการที่ต้องพัฒนาต่อแล้วก็พูดคุยกันให้มากจะดีที่สุดนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะให้ความรักเนี่ยหวานชื่นมากขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติโอ้โหนะไพ่ความหมายไพ่เนี้ยบ่งบอกเราเป็นเกี่ยวกับความรักเลยนะการสมปรารถนานะในเรื่องของความรักการสมปรารถนาความสุขความอุดมสมบูรณ์การที่จะเพิ่มความรักมันคือการเติมเต็มเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันหรือเป็นแรงปรารถนาแรงปรารถนาที่คู่ของคุณเขาอยากได้อะไรรับฟังกันนะพูดคุยกันสนอง แรงปรารถนาให้กันและกันนะเหมือนการพูดคุยมันก็ต้องมีคนนึงถอยคนละก้าวบ้างบางคนต้องเข้าไปหาบ้างต้องพูดต้องคุยบ้างออดเอ็นลงพาดนะเพื่อจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้มีความหวานชื่นเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นจากการที่คุณเนี่ย ทำให้ต่างฝ่ายต่างสมปรารถนานั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดดูซิคนมีคู่ฟังเอาไว้ในช่วงนี้นะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น นะคว้าดาวไว้นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการไขว่คว้านะการที่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างทำ อะไรที่แบบตัวเองต้องการนะอย่างเช่น คุณอยากทำงานตรงนี้คุณอยากทำสิ่งนี้ให้มันเกิดความสำเร็จเขาก็อยากทำแบบนี้เหมือนกันแต่ มันเป็นคนละอย่างและมันไม่ได้คุยกันต่างฝ่ายต่างทำกันไปคนละทิศคนละทางสุดท้ายแล้วมันมาชน <laughs> มันชนกันมันเหมือนมันขัดกันไม่ได้คุยกันนะต่างฝ่ายก็ต่างหวังดีจริงๆแหละไม่ใช่ไม่หวังดีหรือคุณชอบกินอะไรสักอย่างเขาชอบกินอย่างเนี้ยแล้วมากินร่วมกันทุกวันนะคุณบางทีคุณก็ต้องฝืนกินกับเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ถามคุณว่าคุณชอบไม่ชอบอะนะหรือคุณทำ กินที่คุณชอบแล้วเขาไม่ชอบแล้วเขาไม่กล้าพูดออกมาเนี่ยนะมันอึดอัดใจนะจริงไหมมันอึดอัดใจดังนั้นมีอะไรก็ต้องพูดคุยกันฉันไม่ชอบ กินอันนี้เลยอ่ะฉันไม่ชอบกินประเภทนี้เลยฉันไม่ชอบกินของหวานเลยแบบเนี้ยมันเป็นการที่คุณต้องใส่ใจนะเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีอะไรที่มัน ขาดตกบกพร่องไม่มีอะไรที่มันอึดอัดใจนะสร้างความสบายใจไปได้ไขว่คว้าความรักที่ดีต่อกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะ มูความรักคนมีคู่นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหก พลังงานของท้าววิรุฬหกเนี่ยเป็นพลังงานของเจ้าแห่งครุฑนะครับดังนั้นแนะนำนะให้คุณไปไหว้ท้าวจตุโลบาลทั้ง4นะที่เกสรวิเลศนะครับจะมี ท้าววิรุฬหกด้วยนะ ท้าวจตุโลบาลทั้ง4เนี่ยก็มีทั้งท้าวเวสสุวรรณนะท้าววิรูปักษ์ท้าวทศรถนะแล้วท้าววิรุฬหกนะให้คุณไปขอพรกับท่านหรือคุณไปที่ไหนเจอเกี่ยวข้องกับพญาครุฑคุณก็ไปขอพรได้ให้ความรักให้คู่ของคุณเนี่ยมีความสุขมีความมั่นคงมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวทศรถนี่เราไปไหว้ได้ทั้งสององค์เลยที่เกสรวิเลศนะให้ท่านปกปักรักษาและท้าวทศรถเนี่ยเสริมในเรื่องของความสบายใจเสริมในเรื่องของพลังงานความสุขนะมันเป็นเหมือนพลังงานที่อยู่ๆมันก็มีความสุขอยู่ๆมันก็มีเรื่องราวดีๆอยู่ๆมันก็ทำให้บรรยากาศความรักมันดีขึ้นหวานชื่นมากขึ้นเนี่ยไปขอพรกับท่านจะช่วยเหลือให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ